สวัสดีค่ะทุกคน ออนกลับมาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกมมือถือเปิดใหม่กับเกม Persona5 The Phantom X กันนะคะเพื่อนๆ เกมนี้เป็นเกม Turn Based นี่เลยก็ภาพจาก Persona5 นะคะ อย่างเท่เลยใช่ไหม และก็เข้ามาแล้วกับฉากแรก เฮลิคอปเตอร์กำลังเข้าสู่เมืองนะคะ โอ้ย เจอกับอะไรเนี่ย คาสิโนเหรอ โอ้โห สีสันแบบวิบวับมากเลย แสงไฟนีออน อ๋อ กด skip เนื้อเรื่องได้ โอเคปะ ปึ๊บ เขามีสอนเล่นก่อนไหมเนี่ย น่าจะมีนะ เอาล่ะ กดปุ่มนะคะ อ๋อ เคลื่อนที่เหรอ อ๋อ เป็นกระโดดจ้ำข้ามแพลตฟอร์มแบบนี้ โอ้ โอ้ก็เป็นแบบว่าเกม Persona5 เลยอะที่เคยเล่นใน PC ใช่ไหมเพื่อนๆ มันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ ต้องค่อยๆเดินตามฉากก่อน แล้วก็พอถึงในช่วงของการต่อสู้เนี่ย ก็จะเป็น Turn Based เนาะ ก็จะถ้าอย่างนั้นก็จะต้องเป็นเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะในช่วงต้น ไปกันต่อค่ะ ฟึบ กระโดดไปเลย ฟึบ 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 ค่อยๆโดดไปแล้วปีนขึ้นไป ข้างหน้านั่น อุ้ย เจอกับพวกกลายพันธุ์ พร้อมที่จะต่อสู้กันแล้วนะ ตัวเอกของเราตอนนี้ก็คือตัวละครระดับ SS นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครหาตัวเจ๋งๆนี่ก็ตัวนี้เลย นี่ก็คือการต่อสู้นะ มันจะมีแบบว่า skill ให้เรากดนะคะว่าจะเป็นการโจมตีในรูปแบบไหน อ๋อ ต้องเลือกศัตรูด้วย โอเค เลือก skill แล้วก็เลือกการโจมตีแล้วก็เลือกไปที่ศัตรูที่จะโจมตีนั่นเอง เลือกเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว อู้แย่ละ โดนสวนกลับมา โอ้ วิมี action อะไรข้างล่างด้วย เขาให้ลองกดตรงนี้ดู แล้วก็เป้าหมายปึ๊บ ตัวละครเนี่ยจะมีแพ้ทางชนะทางด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเอกของเรานะคะ ก็ชนะทางฝั่งตรงข้าม มันก็จะขึ้นว่า weak กับตัวศัตรูที่เราชนะทางนั่นเองนะคะ วับวิบวับวิบวับวิบวับ ข้ามเนื้อเรื่องไปเลย วิกดผิดกด yes สิ ไป พร้อมออกลุยกันแล้ว เข้าสู่สถานีรถไฟฟ้า และเราก็จะมาโผล่ที่โรงเรียนนั่นเอง ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว พร้อมลุยแล้วจ้า อะไรกันเนี่ย อยู่ในน้ำสาหร่าย เดี๋ยวเมื่อกี้เราอยู่ห้องเรียนอยู่ดีๆ แต่ไม่ต้องกังวล เราพร้อมที่จะบวกตลอดเวลา เลิกเรียนแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ mission start เขาให้เราไปทำอะไรอะ หมุนจอ โอ้ ภาพสวยนะ คือมันจะเป็นแบบ3มิติอะ ใช้ได้เลย และตอนนี้เราก็จะต้องเดินไปยังจุดหมายนะคะ จะมีเครื่องหมายตกใจใช่ไหม ให้เราเดินตามไป อ่ะได้ดี ต้องเดินออกนอกห้อง ดูเหมือนจะไปบวกกับใครบางคน เดี๋ยวสิ เราจะบวกกับเขาตลอดเวลาอย่างนั้นเลยเหรอ เอ้ย
あ、
มีสามสาวขวางประตู
また。
ขวางบันไดอยู่ตรงนั้น
てか、こういう。
ไม่หรอกคงไม่มีอะไร ไม่ใช่เดอะแก๊งหรือใดๆ ไปที่ชั้นหนึ่งกันนะคะ มันจะมีภารกิจบอกเราอยู่ทางด้านขวาบนเนาะ เราก็ต้องค่อยๆทำตามภารกิจว่าให้เราไปที่ไหน ตอนนี้เขาให้เราไปเปลี่ยนรองเท้าที่ล็อกเกอร์ ได้ดี โห รองเท้าสีจี๊ดจ๊าดมากเลย เอ๊ะ มีนกฮูกเกาะอยู่อย่างนั้นเหรอ
あ。
นกฮูกอะไร เข้ามาที่นี่ได้ยังไงไอ้นกฮูกมันแอบมอง โอ้ยนกฮูกมันมีแว่น <laughs> ไอ้น่ารักอะ โอ้ย เดี๋ยวชนคน เฮ้ย ใครน่ะ สาวคนนั้น เดินมาแบบ ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะ เมื่อกี้นี้เห็นแบบ เราก็จะเจอเหตุการณ์อะไรที่แปลกๆอยู่เรื่อยๆนะคะ เฮ้ย เขาตกใจอะไรกันอะ
あ、
ข้างบนเหรอ
なんだあれ。
เขามองขึ้นข้างบนกัน มีอะไรอะ มองตามดิ อุ้ย ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่
屋上に。
อุ้ย เขากำลังจะโดดลงมาเหรอ แย่แล้ว ใช่คนที่เจอเมื่อกี้นี้จริงๆด้วยนะคะ เอาแย่ละ แย่ละ อย่านะ อย่า ไม่ทันแล้ว เรียบร้อย
ああ。
เอ๊ะ
でも気持
つか。
เป็นยังไงมั่งอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ โดดลงมาแต่หายไปอย่างเงี้ยเหรอ เออ เข้าสู่อีกมิติหนึ่งแน่ <laughs> แต่สิ่งที่แปลกคือเราวูบไปนะคะ แล้วก็ได้เจอกับเจ้านกฮูกเมื่อกี้นี้
よく見ると悪くない面構え。
เอาล่ะ เข้ามาอีกมิติหนึ่งละ ไป ตามนกฮูกไปดีกว่า
進むぞ。
อ๋อ ขึ้นบันไดผิด ขึ้นบันไดผิดก็ไม่ได้ด้วยนะ แบบเราอยากจะขึ้นตรงนี้อ่ะ ไม่ได้ต้องขึ้นตรงนี้ โอเค จะไหลขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ เดินย้อนไม่ได้ เดินลงได้ปะ
そちらは違う。
ไม่ได้ นกฮูกมันทุ่งไว้แล้วนี่ไง โอเค เดี๋ยวเขาให้เราไปทำภารกิจตามเจ้านกฮูกไป เราก็มาขึ้นบันไดเลื่อนอย่างสนุกเลย ไม่ใช่สินะไป เห็นอะไรก็แวะไปเรื่อยแหละ
こちらだ。
คือฉากเขาทำแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ คือมันน่าสนใจอะเล็กๆน้อยๆเขาก็เก็บรายละเอียดทำให้เราเล่นแบบเราก็เจออะไรเราก็แวะไปเรื่อย ไปข้างหน้ากันเลยจ้า เจ้านกฮูกอยู่ที่นั่น เฮ้ยเวลาเดินอะมันเป็นปุ้ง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 ด้วย
先ほども話したが、お前。
ข้ามเนื้อเรื่องไปเลยก็ได้ อยากสู้ละ อยากจะบวก คันไม้คันมือไปหมด ไอ้นั่นไง เจ้าพวกศัตรูที่เราอยากจะต่อสู้ด้วย จริงๆเราก็ไม่ได้อยากต่อสู้หรอกนะ แต่ว่า เอาเลยดิ <laughs> อย่ารอช้าใดๆ
あの、
ไป โจมตี นี่ โอ้โห เข้าไปโจมตีแบบประชิดแบบนี้แล้วก็มียิงตบท้ายอีกทีนึงด้วยอะ และตอนนี้อันติมาแล้วนะคะ ก็ confirm เลย อ๋อ ต้องเลือกเป้าหมายด้วย ถ้า ulti ถ้าตีธรรมดาไม่ต้องเลือกเหรอ นั่นแหละ ยังไงก็ตาม จัดการเจ้าแพะนั่น แพะหรือแกะ น่าจะเป็นแพะ ใครเป็นเหมือนเราบ้าง สับสนแพะกับแกะ ลุยเลยจ้า ไปห้องต่อไป เอ้ย ก็เป็นเกมที่แบบสนุกสนุกดียิ่งใครเคยเล่น Persona5 มาก่อนแล้วด้วยนะคะ
急いでいるという。
ก็จะได้กลิ่นอายจากเกมนี้โดยตรงเลย การต่อสู้ก็โอเคเลยอะ่ะ
戦いはこう。
มันก็เล่นได้เรื่อยๆ เพลินๆ มันๆ
敵には弱点がある。その隙を。
อุ๊ยเราจะสู้กับน้องคนนั้นจริงๆหรอ เขาติดมึนอยู่ด้วยนะ
任せろ。
เหมือนไม่อยากสู้ แต่กดเอาตัวกดเอา
いただいていく。
อ๋อ คือตอนนี้มันก็เป็นโจมตีเองนี่แหละ
悪くない。
กดลักษณะการโจมตี กดเป้าหมายอะไรเอง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีการต่อสู้แบบอัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆสามารถเร่งความเร็วได้ด้วย ไป ลุยกันต่อ อยากสุ่มกาชาแล้วดิ เฮ้ย โทรศัพท์ดังเหรอ อ๋อ นี่ไง มี tutorial ให้เราทำ จัดการกับพวกอ่อนแอ 1 คน อยู่ที่ไหนล่ะ พุ่งไปเลย อ๋อ มันจะมีปุ่มแบบว่าพุ่งไปได้ด้วย หรือว่าปุ่มเดินธรรมดาด้วย แล้วอันนี้ตี ฟุบ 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 โอเค เราอยากขึ้นทางลง <laughs> ไม่สิ ปะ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  อย่ารอช้าใดๆ ถ้าไม่งั้นน่ะ เราก็เดินเล่นอยู่ตรงนี้เป็นอีกเป็นชั่วโมง คนอื่นเขาพยายามหาตัวดีๆ เราก็แวะตลอด โอ้ย นี่มันตัวอะไรก่อน ลูกกระตาถลนออกจากเบ้า โอ้ยโอ้ย
回復だ。
ชอบเกมนี้ตรงนี้แหละ คือมันดูแบบว่า เป็นอะไรที่ เหนือจินตนาการ
使う。
เพิ่มพลังตัวเองก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นเพิ่มเลือด ฟื้นฟูเลือดกันก่อน เพราะว่าเวลาเราเล่นไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่เคลียร์ด่านแบบว่าจบด่านสุดท้ายที่มันจะเป็นแบบช่วงของเนื้อเรื่องตอนนั้นอะ
さっきも強力な攻撃が来る。
เลือดอะมันจะไม่ได้ฟื้นฟู
防御に忍ぶんだ。
ถ้าเนื้อเรื่องตอนช่วงนั้นเลือดลดไปนะคะ มันจะแบบว่าต่อเชื่อมต่อกันอะว่า มันจะ อาจจะทำให้เราแบบเสียชีวิตได้ในฉากต่อไป <laughs> ในเขาเรียกอะไรอะ ในการต่อสู้ครั้งต่อไป แต่ว่าถ้าจบฉากทั้งหมดเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูขึ้นมานะ แย่ละ ไอ้เจ้านกฮูกมันจะตายแล้วดิ
ペルソナ。
ใช้ skill โจมตีเขาเลยละกัน โจมตีไปที่ อ๋อ ไอ้ลูกตาด้านขวาของเขาก่อน
これでどうだ。
เรียบร้อยไปหนึ่งนะคะ มันจะทำอะไรเราไหมเนี่ย
わしのペルソナ。
แล้วน้องฮูกเราจะตายก่อนไหม นี่ มันจะมีตัวช่วยต่อสู้ด้วยใช่ไหม
任せろ。
หรือว่ามันเป็น skill ของตัวนี้ อันนี้เรายังไม่แน่ใจ
これでどうだ。
เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน เนี่ยที่เขาเรียกออกมา อ๋อ มันเป็น skill คือเหมือนกับเรียกเพื่อน
約束通り、お前に見せ
เขาเรียก ว่าอะไร
欲望の
<laughs> นั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องสู้อะไรเพื่อนช่วยสบาย <laughs> โจมตี
もう出ない。
เรียบร้อย level up เลยนะคะ ชนะได้อย่างสวยงาม อุ๊ย เจอกับคนขายของใช่หรือเปล่า
シャドウ。いや。
เจอคนที่มีของอะไรไม่รู้อยู่บนหัวเยอะแยะเลยดูนั่นดิ <laughs> มันคืออะไรก่อน
シャドウにはまだ。
<laughs> ยังไงก็แล้วแต่ เขาอาจจะเป็นศัตรูกับเราก็ได้นะ โอ้ไม่ใช่ เป็นคนธรรมดา โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในชิบูย่า ซึ่งจริงๆเราก็อยากจะเดินเล่น แต่ว่าสุ่มกาชาก็อยากนะ ใกล้ๆละ ใกล้ๆจะได้สุ่มกาชาละ มาถึงรางวัลล็อกอินรายวันนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยวันแรกก็ได้ของไปเป็นเหรียญนั่นเอง มีรูปขนนกอยู่ตรงกลางเหรียญด้วย ก็จะเป็นหน่วยเงินของเกมนี้เนาะ แล้ววันที่2ก็จะมีเพชรนะคะ มีอัญมณีสีม่วง ที่จะเอาไปซื้อของพิเศษอะไรอย่างนี้แลกเป็นแบบอะไรพิเศษพิเศษได้อีกทีหนึ่งด้วย มันก็มีของแจกเยอะแยะนะคะ ทำให้เราเล่นเบื้องต้นได้ง่ายขึ้นในส่วนหนึ่งนั่นเอง ปลดล็อกระบบค่อยๆ ปลดไปเรื่อยๆ มีอีเวนต์ มีอะไรต่างๆ contract นี่คือ ดูซิว่าคืออะไร อยากรู้ unlock มาแล้ว ไปดูกัน ไปดูกัน เข้าไปเลย โอ้ นี่ไง ตรงนี้ก็คือ หน้ากาชานั่นเอง มีตู้อะไรมั่ง มีตู้คนนี้ ตู้คนนี้ น้องหน้ากากแดงเนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ TRA มีตัวไหนอีก นี่ไง คนนี้ เรน ตัวที่เราได้ใช้ในการต่อสู้ตอนต้นเกมเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ในระดับ SS ด้วยล่ะ คือระดับที่เจ๋งเทพมาก เขาถึงให้เรา <laughs> เล่นตอนต้นไง คือ สำหรับตู้นี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นตั๋ว เป็นการ์ดรุ้งนะคะ เป็น Platinum Ticket ก็คือจะต้องเติมเงินในการสุ่มตัวนี้นั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายก็ เป็นตั๋วสีทองธรรมดา อันนี้เราก็อาจจะหาได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน และตัวที่เป็นหน้ากากแดงนะคะ น้องริน ตัวข้างหน้าสุดตรงนี้เนี่ย ก็คือตัวระดับ S นั่นเอง ซึ่งก็รองลงมาจากตู้นี้นะ ตู้นี้จะเป็น SS มีโอกาสได้ SS แต่ตัวนี้เราจะสุ่มได้โดยที่อาจจะยังไม่ต้องเติมเงินในช่วงต้นคือเล่นๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองมาสุ่มตู้นี้กันดู ไม่รู้ว่ามันจะเก็บ ตั๋วหรือว่ามีเหรียญ มีเพชรพอที่จะเอามาแลกตั๋วนี้ได้สักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไปดู tutorial กันก่อนละกันเพื่อนๆสำหรับตู้นี้นะคะ สุ่มก่อนตัวหนึ่งปุ๊บ อ้าว ยังไม่มีตั๋วเหรอ เขาบอก tutorial contract อ๋อ ก็คือเดี๋ยวได้มาสุ่ม มันจะมีแบบว่าตั๋วฟรีอะไรอย่างงี้เพื่อนๆ โอเคปะ ต้องทำภารกิจก่อน มีร้านค้าด้วย ร้านค้าขายอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไง คนที่เราเจอที่สถานีรถไฟเมื่อกี้นี้ นี่มีของขายพวกแพ็คต่างๆ
お客さん、
อันนี้มีของรายวันด้วย มี Daily Gift ด้วย
怖いお得意様が頼りっちゃね。
ได้คู อะไรอะ คอนปะกุเจม นี่ไง แล้วก็ได้ของอย่างอื่นมาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ราคา แพ็คก็ประมาณนี้เลยมีขายเพชรด้วย
ちゃんと考えるのがいいね。
โอเคจ้า
次のご来店も
ไป ต้องลุยกันก่อนอีกนิดนึงอะ
楽しみにしてるね。
เราถึงจะได้สุ่มกาชา เมื่อกี้มันมีช่องจดหมายอะไรบ้างปะ ไปกดรับของฟรีมาสุ่มกาชา ดูความดวงของเราก่อนว่าเกมนี้จะเป็นเกมของเราหรือเปล่า โหลดจอสักแป๊บเข้ามาแล้ว เข้าบ้านกันก่อนนะคะ นี่มีจดหมายด้วยอะตอนนี้เข้าบ้านละ เดี๋ยวขอเปิดจดหมายก่อน นี่ไง ในที่สุด จดหมายก็ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ เราจะมีของที่ได้จากการเข้ามาเล่นครั้งแรกนะคะ จะเป็น pre-registration campaign นะคะ ได้ตั๋วสุ่มกาชามา 20 ใบ แล้วก็ได้ของเพื่อใช้ในการเล่นเบื้องต้นนะ ก็กดรับมาเลย และเราก็จะ ไปสุ่มกาชากัน เมื่อกี้ที่เล็งกันเอาไว้ ตู้นี้เลย เล็งเอาไว้สุดนี่ก็นะคะเพื่อนๆ น้องริน น่าต้องมาแล้วไหม เรามาดูกันก่อนว่าดวงเราจะได้กับเกมนี้หรือเปล่า ก็ไหนๆก็ดูระบบการเล่นเบื้องต้นกันไปบ้างแล้วนะคะ Turn Based สนุกสนุกสะสมตัวละครแล้วก็ไปต่อสู้กันไปลุ้นกันเลยว่าจะเป็นยังไง ฮึบ โอ้ย ชักสุ่มสวยนะ
こちらにサインを。
แต่ดูการ์ดแล้ว ไม่ค่อยมีแสงวิงรังอะไรเท่าไหร่ ถ้าได้ตัวดีๆ มันก็จะต้องเป็นสีรุ้งอะไรอย่างนี้สิ
この俺が
ได้แค่สีทองอย่างนั้นเหรอ
あなたの勝利をや
โอ้ย เดี๋ยว เราได้ตัวเดียวเมื่อกี้นี้เลยเหรอ อันอื่นมันเป็นตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยว <laughs> คืออะไรก่อน ได้ตัวพวก monster มา โอ๊ยมันเล็กน่ารัก <laughs> ก็ได้มาตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆคีเฮ้ย เรายังมีโอกาสอีกหนึ่งหรือเปล่า ที่อาจจะได้น้องรินนะคะ มาตัวอีก10ใบปึ๊บ ไปแล้วจ้า สีรุ้ง สีรุ้ง สีม่วง สีรุ้ง ไม่รู้ว่าถ้าได้น้องรินจะได้สีอะไรปึ๊บ
さあ、こちらにサインを。
มาไฟคอนแทคกันก่อน เอ้ย สีทองอีกแล้วว่ะ <laughs> ได้แค่สีดาวนะคะเพื่อนๆ
コードネームはモコ。<laughs>
เป็นโมโกะ
怪盗っぽくてワクワクするね。
โทโมโกะ เอ๊ะ ตัวลองๆนี่เราเอาไปทำอะไรได้นะ อ๋อ มันก็จะเปลี่ยนพวกนี้เป็น น่าจะเอาไปย่อยหรือเปล่า
これから私も合流します。
เฮ้ยได้ ตัว โอ้ย พับเป็ด
よろしくね、お兄様。
ไอตัวละครน่ารักดีอะ อาจจะมีแบบว่าแตกฟริ้งฟรัง แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อีกระดับปะ <laughs> ไม่มี เกมนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีจริงเหรอ ยังจ่อยนะ โอเค เราก็มาลองดูกันคร่าวๆกับเกมนี้นะคะเพื่อนๆ Persona5 The Phantom X นะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวเข้าบ้านกันก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะแนะนำเกมใหม่บ้างเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเพลงเพราะๆนะคะ มาให้เพื่อนๆฟังเพลินๆกันนะคะ สำหรับช่อง Onsezwie กัน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย